สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ Ivy ค่ะ ทรงกระเช้าถือสวยรอบผลิตที่ 2 มาแล้วนะคะ รอบผลิตนี้ปุ๊กผลิตเพิ่มให้ 2 สีนะคะ ทั้งหมด 7 สีและทุกสีสวยมากค่ะ เป็นทรงถือสวยน่ารักน่ารักแบบนี้ เข้าข้อแขนประมาณนี้และขึ้นไหล่ ในลักษณะนี้ได้นะคะ พร้อมสายสะพายยาว 1 เส้นค่ะ ที่สะพายได้ออกมาเป็นในความน่ารักยืดหยุ่นการใช้งาน crossbody ได้แน่นอนค่ะ ยังคงความหรูและเป็นทรงมากๆขอย้ำนะคะใน Ivy เป็นทรงมากๆ เพราะเป็น texture พิเศษของ original ของ Candy Flower ที่ 2 ทบประกบ ทำให้เป็นทรงตั้งได้เลยค่ะ ใน detail เดินทั้งใบเดินได้ทั้งใบแบบนี้ค่ะ นี่คือ Ivy จะสังเกตเห็นนะคะ หูเมื่อกี้ที่ปุ๊กถือพับลงเก็บด้านในแบบนี้ได้ด้วย แน่นอนค่ะ รอบผลิตที่ 2 ปุ๊กมีโปรมาฝากนะคะ ในราคาปกติของ Ivy คือ 2,690 บาท ในโปรลดและแถมนี้ลดพิเศษลดเหลือ 2,490 บาท พร้อมตุ๊กตาพวงแถมเกรดพรีเมียมที่พี่ๆแอดมินจะส่งภาพให้พี่เลือกนะคะ เป็นรุ่นใหม่ค่ะ จัดส่งให้ฟรี EMS ขอพาไปดูขนาดนะคะ และช่องการใช้งานของ Ivy ที่ยืดหยุ่นการใช้งานแบบนี้และถือได้สวยมากๆค่ะ ในสีม่วงนมค่ะ Dove Grey ค่ะ สีม่วงนมสี signature ของ Candy Flower เลย เป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นผสมค่ะ ทุกขอบมุมค่ะ ตัดหนังวัวแท้ หนังแท้ 100% ภายใต้หูจับคู่นี้นะคะ ตัว texture เนื้อไนลอนพรีเมียมของเราอยู่ด้านล่างค่ะ และหนังวัวแท้ประกบอยู่ด้านบนทำให้มีความหนา ยืดหยุ่นด้วย เกรดพรีเมียมสีดำอะไหล่รมดำค่ะ ยืดหยุ่นเพราะว่าตรงนี้พับเข้าตรงนี้ได้ พับแบบนี้ได้และพับเข้าด้านในได้นะคะ ด้วย detail ทั้งใบ ที่สองทบประกบแบบนี้ทำให้เป็นทรง สวยงามปูดนูนทั้งใบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านข้างด้านล่างและ ก้นกระเป๋าสวยงามแบบนี้ในขนาดความกว้าง 10 นิ้วค่ะ สูง 7.5 นิ้วและฐานกลางเป็นทรงแบบนี้ 5 นิ้วค่ะ น้ำหนักเบามากค่ะ 380 กรัมเท่านั้น เพราะเขาผลิตจาก texture เนื้อไนลอนนะคะ เป็นผ้าค่ะทำให้เบา และใส่จุด้วยที่สำคัญยังกันน้ำได้ 80% ค่ะ ในความพรีเมียมนี้ พร้อมสายสะพายยาว 1 เส้นเป็นเนื้อไนลอนทอนแน่นมันเงาหรูหราอะไหล่รมดำที่ต้องสั่งผลิตนะคะ หนังวัวแท้ค่ะ ทุกขอบมุมค่ะ หนังวัวแท้ และหนังวัวแท้ หรูหราพรีเมียมมากในช่องการใช้งานนะคะ ที่พี่ๆสะดวกใช้แน่นอนและถูกใจพี่ๆหลายท่านเลยค่ะ ในความเป็น 3 ช่อง step แบบนี้ มาตั้งแต่ช่องด้านหน้านะคะล้วงได้กว้างลึกแบบนี้เลยค่ะ ใส่เป็นซองหน้ากากไว้อย่างนี้นะคะ ข้างในก็จะกว้าง ด้านในซับในเป็นสีเทามันเงาหรูหราค่ะ ทุกขอบมุมค่ะ ปลายหางซิปค่ะ รูดรื่นมาก ด้านในจุแบบนี้เลย มาตั้งแต่ตรงนี้ก่อนคือกระเป๋าสตางค์ยาวขนาด 7 นิ้วค่ะ ใส่ร่มได้ใส่ขวดน้ำขนาดเล็กได้ยังใส่มินิ iPad แบบนี้ได้ด้วยนะคะ ช่องตรงนี้กุ้นด้วย texture ในตัวสวยงามหรูหราค่ะ ใส่เป็นสมุดเดินทางแบบนี้ book bag ใส่ได้ค่ะ สัญลักษณ์ของ Candy Flower ค่ะใบ clover สัญลักษณ์ของรักแท้และความโชคดี รูดมา กว้างค่ะ เก็บของกระจุกกระจิก ได้ 1 ช่อง มาทางด้านหลังค่ะ เหมือนกันค่ะเหมือนด้านหน้านะคะ ก็จะใส่ซองกระดาษทิชชู่ขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลย ด้านในเก็บ งานข้างในสวยหรู ครึ่งใบเลยค่ะมาทางด้านหลังค่ะทั้งหมด 6 ช่องการใช้งานใหญ่นะคะก็จะรูดไว้ใส่กุญแจรถกุญแจบ้านหรือเป็นเจลแบบนี้ได้เลย ใส่ทั้งหมดนะคะก้นกระเป๋าไม่ห้อยไม่ย้วยแน่นอนค่ะเพราะความพรีเมียมในเนื้อไนล่อนพรีเมียมพิเศษของเรา2ทบประกบเย็บแบบนี้เป็นทรงมากๆค่ะ สีม่วง Dove Grey ค่ะ สีดำถือยังไงก็หรูถือยังไงก็ดูแพงแน่นอนและอยู่ในอะไหล่รมดำแล้วเป็นสีที่ใช้ได้ทุกวันนะคะนี่คือสีดำ Onyx Black ค่ะ มันเงาหรูหรามากๆความเรียบหรูดูดีคุมโทนความภูมิฐานค่ะ ดูดีมีฐานะมากๆสำหรับสี บอลเบจ Hazel นะคะ สี Hazel Wood Green ค่ะ สีน้ำตาล Mocha Brown สวยละมุนมากๆเหมือน dark chocolate นะคะแล้วก็ดูดี เป็นสีละมุนที่ใช้ได้ทุกวันเป็นสีน้ำตาลที่ ไม่ต้องกลัวเลอะเลยค่ะ และที่สำคัญสีนี้ของเราขายดีมากสีน้ำตาล Mocha Brown ค่ะ สดใสค่ะเติมเต็ม ในการแต่งตัวให้ดูภูมิฐานดูดีและช่วยขับสีผิวด้วยสีแดง Garnet Red ค่ะ สดใสและขาวผ่องค่ะ เมื่อถือสีแดง Garnet Red นะคะ สีใหม่ค่ะอีกหนึ่งสีในรอบผลิตนี้สีเทา charcoal ค่ะ Charcoal Grey ค่ะสีเทา เข้มเต็มใบ สีใหม่ค่ะ สีใหม่อีกเช่นเดียวกันค่ะรอบผลิตนี้2สีใหม่นะคะสีเขียว Spring Moss Green เป็นรอบผลิตที่สีเขียว Spring Moss Green สวยมากๆ สีเขียว Spring Moss Green ค่ะ และเทียบให้ดูในความเข้มนะคะที่ปุกเพิ่มเติมมาให้คือสีเทา Charcoal และสีดำ Onyx Black ที่ใช้ได้ทุกวันทุกโอกาส สีดำและสีเทาค่ะ คู่สีค่ะขายดีสี น้ำตาล Mocha Brown สีเขียวใหม่ค่ะสีเขียว Spring Moss Green สีความเรียบหรูดูดีและได้รุกความหวานด้วยในสีเบจเฮเซลนะคะ สีม่วงนม Dove Grey ค่ะ ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะใน Ivy ทั้งหมด 7 สี พี่ๆสนใจช่องการใช้งานของ Ivy นะคะ ในรูปทรงความสวยน่ารัก ความสวยหรูนะคะ และสีที่พี่ชอบทักหาพี่แอดมินได้นะคะ ขอบคุณค่ะ